สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ กลับมาอยู่กับพี่พีใน Ark Brutal World <laughs> วันนี้นะครับพี่พีและเจ๊จ๋านะครับผมจะพาน้องๆทำ quest หนึ่งที่มีชื่อว่า No Air No Air นะครับคือ quest อันนี้นะ ซึ่งก็จะตรงข้ามกับ quest ที่พี่เคยพาทำอ่ะไอ้ quest ที่มีชื่อว่า Thin Air นะครับผมก็คือการขึ้นสู่ จุดสูงสุดของเกาะอาร์คนะครับที่พี่พาไปปีนบนภูเขาไฟนั่นแหละ มีน้องนะครับบอกว่าโอ้โหตอนวิ่งอ่ะผมอยากให้พี่เจอกีก้าบนเขามากเลยโอ้อะไรจะใจร้ายขนาดนั้น <laughs> แต่ว่า quest นี้นะครับมันก็คือการดำดิ่งลงสู่ทะเลลึกนั่นเองก็คือการไปสู่จุดต่ำสุดของเกาะอาร์คนะครับแล้วก็จะได้รับเป็นอานของเจ้าเนสซี่นะครับมาฟรีๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวก่อนที่จะไปทำ quest นั้นนะครับผมพี่จะพาน้องไปหาหนึ่งใน item ที่มีความจำเป็นต่อการใช้ชีวิตใน dungeon มากๆเลยนะนั่นก็คือปีกแมลงปอ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับถ้าเราใช้เงินจริงซื้อนะปีกแมลงปอมันมีขายอยู่ในร้านค้านะครับราคามันจะอยู่ที่375 บาทเลยนะน้อง โคตรแพงอะ แต่ว่าวันนี้นะครับ พี่จะลองไปหาฟรีๆใน dungeon ดูนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับข้อมูลตรงนี้ความรู้ตรงนี้ต้องยกเครดิตให้น้องเจี๊ยบช่องหมูตู้เลยนะคือพี่ไปดูน้องเขารีวิว dungeon แล้วก็มีคำหนึ่งที่น้องหลุดมาว่าถ้าน้องคนไหนอยากได้ปีกแมงปอนะครับ ก็ไปรีเอาหน้ากล่องกระสุนนะ พี่พีนี่ตาลุกวาวเลยอ่ะ <laughs> พี่เพิ่งรู้นะเพราะเมื่อก่อนอ่ะพี่มีอยู่นะพี่ได้มาบ่อยอยู่แต่พี่ไม่เคยจำเลยว่าพี่ได้จากกล่องอะไรไง พอน้องหมูตู้พูดมามีปุ๊บใช่แหละกล่องกระสุนแหละวันนี้นะครับพี่ก็เลยจะลง dungeon ไป แล้วก็ไปรีหน้ากล่องกระสุนดูนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะแล้วจะได้เนี่ยมันต้องรีสักกี่ครั้งถึงจะได้นะครับผม
Okay.
โอเคครับ เมื่อรู้อย่างนั้นเราก็ไปกันเลยนะครับ dungeon ที่พี่จะเข้าไปนะครับผมพี่จะเลือกเข้าไปใน dungeon Raptor นะเพราะว่ามันไม่มีกับดัก ยากๆอ่ะ <laughs> เหมือนกับ dungeon ล่าสุดเลยนะครับผมส่วนวิธีที่จะทำให้เข้า dungeon Raptor ได้โดยที่ไม่เสีย amber นะครับน้องๆช่องพีพีคงรู้หมดแล้วเนาะวิธีรี dungeon เพราะฉะนั้นจัดการแล้วไปกันเลยโอเคนะครับตอนนี้นะครับพี่ก็อยู่ที่หน้าห้อง Jungle Knot นะครับจะเป็นห้องของเจ้าคาโปซุคัส กับ ไอซาโก้นะก็หลังที่เราเกิดมานะครับเราก็จะวิ่งตามรอยทางที่พี่วิ่งมาเลยเนี่ยในแผนที่เนี่ยเห็นปะ คือเราเข้ามาแค่ห้องนี้ห้องเดียวนะครับในห้องนี้จะมีกล่องกระสุนอยู่แล้วเราก็รีพอรีเสร็จเราก็หาวิธีฆ่าตัวตายได้เลยนะครับ เพราะว่าของในกล่องกระสุนน่ะมันจะไม่ตกนะครับผมมันจะไม่มีกุญแจล็อกนะ เราสามารถเอากลับบ้านได้เลย
Okay.
วิ่งก่อนครับผมมันอยู่ไหน มันอยู่นู่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่อุ้ยอุ้ยเช่าโดนคาบแล้ว โดนคาบแล้วก็ฟันดิฟันดิเจ๊ฟันฟันฟัน เอาดิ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 ตายไปตายกันไป เหลืออีกตัวนึงครับผม ยิงสิครับยิงสิครับรออะไร เรียบร้อยเอ้ยยังไม่เรียบร้อยเอาเชี่ยกัดกูได้อีกเหรอ อีเวน โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วก็แค่นี้แหละเนาะ จิบจิบ จากนั้นเราก็ไปหน้ากล่องกระสุนกันเลยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นกล่องนี้นี่กล่องนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับน้องใน dungeon raptor มาที่ห้อง Jungle Knot ของคาโปซูคัสนะครับแล้วก็มาที่กล่องนี้นะ แล้วเราจะมารีกันหน้ากล่องนี้ เดี๋ยวพี่ออกไป save ก่อน กลับมาแล้วครับ เวลาลง dungeon ที่จะต้องการมาเอาของอะไรแบบนี้นะครับแนะนำให้น้องๆเอาของที่มันตายแล้วไม่ตกลงมานะอย่าไปเอาไอ้พวกอาหารอะไรมาเยอะหรือว่ายาอะไรมานะครับผมเอามาก็มาถ้วยเดียวอ่ะเพราะว่าเราตายแล้วมันจะตกนะ ยังไงเราก็ต้องฆ่าตัวตายกลับบ้านอยู่ดีนะครับเราไม่ตั้งใจจะไปผ่านห้องบอสนะครับ อ่ะครั้งแรกมาดูที่ได้อะไร แถมได้โบล่า ครั้งแรกได้โบล่านะครับผมเดี๋ยวพี่เสริมให้อีกนิดนึงว่า ของที่มันจะ drop ในกล่องนี้นะครับจะเป็นกระสุนทุกกระสุนเลยนะแล้วก็เป็นโบล่าด้วยรวมถึงลูกดอกยาสลบทั้งหลายด้วยแล้วก็จะเป็นของในหน้านี้ด้วยนะครับจะมีตั้งแต่ชะแลงอันนี้นะครับผมกระทะ ตีนกบพี่ไม่แน่ใจนะครับอันนี้พี่ซื้อไปแล้วแต่ว่าไม่ใช้งานหรอกมันห่วยแตก แล้วก็ดาบอันนี้นะครับ ปืนอันนี้ไม่แน่ใจว่า drop หรือเปล่าไม่เคยได้นะดาบเคยได้กระทะเคยได้นะครับชะแลงเคยได้แล้วก็ปีกแมลงปอเนี่ยเคยได้อยู่นะครับ โอเค มันค่อนข้างจะหลากหลายอะของที่ drop ในกล่องนี้นะครับก็ต้องใช้เวลารีนานหน่อยนะอาจจะต้องโชคดีมากๆเลยฮะ โอเคเดี๋ยวพี่จะลองรีไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้นะ แล้วมาดูว่าพี่รีกี่ครั้งนะครับถึงจะได้มันมาไปเดี๋ยวพี่รี save ก่อน แล้วกลับมาเจอกัน เฮ้ยน้องได้มาแล้วเฮ้ย สุดยอดไว้น้องได้มาแล้วเว้ย โอ้ยตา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 ย โคตรดีใจอ่ะ โอ้ยลง dungeon คืนนี้พี่มีปีกแมงปอแล้วโอ้ย <sighs> คือแบบพี่ออกกะดึกมานะเว้ยมาตอนเช้าเนี่ยพี่โคตรง่วงเลยมานั่งรีพี่จะหลับอยู่เลย โอ้โคตรดีใจเลยน้องได้มาแล้วว่ะ ฟ้ามีตาให้ข้าได้รีวิว dungeon ต่อไป โอเคครับน้อง งั้นเดี๋ยวเราไปหาฆ่าตัวตายกันเลยครับผม เย้ตายไป กลับมาแล้วครับ ดูที่ยังอยู่ไหมอยากรู้มากเลย หรือว่าไม่อยู่แล้ว นี่นะครับน้องยังอยู่นะ ไม่ตกด้วยครับของในกล่องกระสุนไม่ตกจริงๆด้วยนะ เราได้มาแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวพี่พาเจ๊จ๋าอาบน้ำแต่งตัวแป๊บหนึ่งแล้วเรามาเจอกันจะไปทำ quest on air กันนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมมากๆเลยที่จะทำ quest นะครับผม เราก็กดรับ quest กันเลย quest ชื่อว่า No Air นะครับพอกดรับปุ๊บ ขึ้นมาแล้วครับผมนี่มันจะขึ้นแถบความคืบหน้าแบบนี้นะครับให้เราดำน้ำไปโดยที่ไม่ต้องพึ่งสัตว์นะครับ เอามือไปแตะขอบสระอะไรไม่ใช่ขอบสระขอบทะเลนะครับผมแต่พี่จะให้น้องปลาโลมาว่ายตามไปด้วยนะครับ เพราะว่าด้วย stamina ของเราเองอาจจะ ไปได้แค่เอ้ยผิดตัว ไม่ได้ให้มึงตามเอ้าตายตายตาย เอาใหม่เอาใหม่ เป็นได้อย่างนี้แหละ เรียกอีกตัวนึงอีกตัวเสือก <laughs> ไม่ได้ให้ไปเลยมองน้องปลาโลมาอยู่แท้ไอ้นั่นตามเฉย มาโลมามาลูก เพราะว่าพอเราดำเสร็จนะครับจะได้ไปจับเนสซี่กันต่อเลยมาแล้วครับผม คือถ้าไม่ใช่ให้น้องปลาโลมาตามมา stamina เราอาจจะหมดก่อนนะครับมันหมดแน่นะน้องเราอาจจะว่ายได้แค่ขาไปเนาะ ขากลับอาจจะขึ้นมาไม่สุดนะครับ อาจจะขาดอากาศหายใจตายก่อนนะ ไปเลยครับผมนี่มันจะค่อยๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ เห็นปะด้านขวาบนเนาะ ไปกันเลยไปกันเลย ทำเสร็จ quest นะครับมันจะได้ XP อยู่ที่ 8,000 แล้วก็ได้ไอยาดำน้ำ มา10ถ้วยนะครับ <laughs> แล้วก็เป็นอานเนสซี่นะครับแต่อาร์เนสซี่อันนี้เป็นอานแบบว่าไม่ใช่อานแพลตฟอร์มนะครับเป็นอานธรรมดา ไปกัน ไว้ท่ากันเชียงบ้างนี่ไว้ท่ากันเชียง ทำไมไม่เจอสัตว์ดุร้ายเลยวะ มันก็จะง่ายไป แล้วเราก็จะไปจับเจ้าเนสซี่กันต่อเลยนะครับแต่เนสซี่จับไม่ยากกว่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วก็มาดิมาดิครับรออะไร กลัวที่ไหนล่ะครับกลัวที่ไหนมา อย่าอย่าอย่าอีกทีเดียวเท่านั้นแหละไป พี่บอกว่าเนสซี่มันจับไม่ยากหรอกครับผมแต่ความยากของมันนิดนึงก็คือมันจะอยู่กับเป็นคู่เสมอไงเนสซี่อ่ะ ก็ต้องกัดอีกตัวนึงให้มันตายไปก่อนเนาะ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลา อีกนิดนึงน้องถึงขอบทะเลแล้วถึงก้นทะเล เอ้ยโลมาอะไร กวนใจยังเลยวะ ปึ๊บปุ๊บเรียบร้อยเอามือแตะเอามือแตะเรียบร้อยครับผม สำเร็จ quest นะครับ มารางวัลมา ยังอีกยังอีกได้มาแล้วครับผมอู้ได้อานสีฟ้าด้วยครับน้อง ได้มาแล้วอุ้ยเอ้ยใจเย็นสิพี่ แองเกอร์ มา ถือดาบสิเจ๊ ฟันแรกฟันแรกแล้ว มาเรียบร้อย โอเคมาดูครับผมอ่าน ได้มาที่ armor 95 นะครับ ก็ถือว่ายังดีนะ ไปจังหวะนี้เดี๋ยวพี่ไปไว้หา ไอเนสซี่สักตัวนึงนะ เอาเลเวลสูงๆนะครับ แล้วเราค่อยกลับมาเจอกัน เอาน้องครับผม ระหว่างหาไอเนสซี่นะ เจอโมซาเฉย เลเวล 65 นะครับผมเลือด 20,000 20,000 หรือ 200,000 วะ เอ้ย ดูอีกทีดิ อย่าเพิ่งไป เลือด 200,000 เลยเหรอ 216,000 เหรอ เยอะจัง เลเวล 165 นะครับ โอ้โห เลือดอย่างเยอะเลยอ่ะ จัดจะดีไหมเนี่ย <laughs> จัดดิลองจัดดิ คงฟันกันนานอ่ะ แง่แง่มเอากัดไม่โดนทั้งนั้นอ่ะ แง่ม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  โดนแล้ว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  สียังสวยอะน้องเนาะ น่าจับได้นะ โอเค เดี๋ยวมันจะยาวไป โอ้ อันฟ้าโมซานะครับผม พี่จะหาเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่รีบเนี่ยอย่าฆ่าเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่มาฆ่าเองนะ ขี้โม้กันไป โอเคครับผม เดี๋ยวพี่ขอวนหาต่ออีกหน่อย น่าจะใกล้เจอแล้วล่ะ อ้าวน้องพี่เจอปลาหมึกอีกแล้ว <laughs> เจออันฟ้า เจอปลาหมึกอีกแล้ว ปลาหมึกตัวนี้เลเวลอะไรวะ เลเวล75นะครับ เออ เอาสิ เดี๋ยวน้องก็บอกผมไม่เห็นเจอเลยทำไมพี่เจอบ่อยจัง ก็ไม่รู้แล้ว โอเคครับ ขอวนหาต่อ โอเคครับน้อง พี่เจอแล้ว อยู่ใต้โขดหินนู้นนะครับ จริงๆแล้วอ่ะ พี่เจอมาหลายตัวแล้วแหละ แต่ว่าพี่ไม่เจอเลเวลสูงๆเลยครับผม ตอนนี้ซึ่งเวลาพี่เหลือน้อยแล้ว เดี๋ยวพี่ต้องลุกไปอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานแล้ว เพราะฉะนั้นครับ ตัวนี้เลเวลอะไรพี่ก็จะเอานะ เลเวล30เหรอ เฮ้ยทำไมมันน้อยลงเรื่อยๆวะ ตอนแรกเลยพี่เจอเลเวล135คู่หนึ่งนะครับ แล้วก็มาเจอเลเวล185พี่ก็ว่าเอ้ยอยากได้200กว่า อย่างน้อยก็300กว่าเนาะ พี่ก็เลยวนหาอีก ก็ไปเจอเลเวลเท่าไหร่นะ85เว้ย แบบแล้ววนหาอีกนานมากอะจนพี่แบบ เอ้ยถ้าเจออีกพี่จะเอาเลยอะ ก็มาเจอตัวนี้เลเวล30น้อง โอ้ตายว่ะ เวลาพี่จะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้ลงคลิปนะครับวันนี้ ถ้าจับตัวนี้มันก็จะเป็น จะมาเล่นบูตอนทำไมวะ โอเคครับผมเดี๋ยวพี่จะลองหาอีกรอบหนึ่งนะ รอบต่อไปนะครับตัวต่อไปเนี่ยไม่ว่าจะเลเวลอะไรพี่จะจับแล้วนะครับงั้นไม่ได้ลงคลิปแหละวันนี้วันอังคารนะครับนี่ก็ประมาณจะ ใกล้ๆจะ4 โมงเย็นแล้วล่ะครับผมพี่ตั้งใจจะลงคลิปนี้ตอน5 โมงเย็นเนาะ มันจะไม่ได้ลงเอา โอเคครับผมเดี๋ยวพี่ขอวนหาอีกตัวหนึ่งแล้วจับเลย
Okay.
ดูสิน้องพี่วนหานะเอาจริงๆเลยนะพี่เจอโมซาซอร์ประมาณสัก6ตัวได้แล้วนะพี่วนหาคือนานมากแล้วนี่พี่เจออัลฟาตัวที่2แล้วครับผมเดี๋ยวให้ดูหน่อยวะไปไหนแล้ววะ เอาหันหลังแป๊บเดียวหายไปเลย เอาไปไหนแล้วล่ะ นี่น้องดู นี่อัลฟาตัวที่2ที่พี่เจอนะครับ แต่เนสซี่พี่ไม่เจอเลเวลสูงๆเลยอะ ตัวนี้เลเวล45เมื่อกี้พี่เจอตัวหนึ่งเลเวล160นะอัลฟามูซานะครับ โอเคเดี๋ยวพี่วนหาไปเรื่อยๆนะครับต่อไปเจอเวลอะไรพี่เอาแล้ว งั้นไม่ได้ลงคลิปแน่นอน ตัวนี้เลเวลอะไรวะโอเคน้องตัวนี้เลเวล165ครับผม งั้นพี่ขอตัวนี้เลยแล้วกันนะ แล้วมันอยู่ตัวเดียวด้วยทำไมมันไม่อยู่เป็นคู่วะ เดี๋ยวพี่หาจุด bug ก่อน จะอยู่จุด bug ดีหรือว่าจะขึ้นที่สูงดีวะเดี๋ยวดูก่อนนะ จุด bug ตรงนี้ได้ไหมได้นี่หว่า โอเคตรงนี้แหละ พี่จะรอดมาตรงนี้นะ ลองดูครับผม มา ค่าสลบไม่ต้องส่องครับยิงเลยครับผม เอาไม่โดนทั้งนั้น หรือจะบวกเลยดีกว่าเวลาน้อย ถามจริงไม่โดนเหรอ โดนไหมอย่างเงี้ย บวกแม่งเลยน้อง จริงๆนะครับวิธีหนีก็คือขึ้นที่สูงแบบนี้นะครับมันจะไม่ตามนะ เนสซี่เขาเป็นปลาน้ำลึกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราขึ้นที่สูงอ่ะมันจะไม่ตาม มันจะตามได้แค่หน่อยเดียวนะ มาดิมาดิ ไม่กลัวหรอกบวกแม่งเลย เวลากูน้อยแล้ว เหรอ ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไปรัวๆครับ เอาดิ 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 ไปไหนไปไหนมา ถ้าเกิดเลือดน้อยจริงให้หนีน้อง มาขึ้นที่สูงหน่อยนึงก่อน ไปไหนไปไหน ไปไหนเอาเฮ้ยหยิบแผนที่ทำไม หยิบธนูดีวะเจ๊ยิงเข้าไป ไปไหนเล่าไปไหนเล่ามานี่ใกล้สลบแล้วเหรอ ใกล้สลบแล้วครับเรียบร้อยครับผม มันก็ง่ายๆอย่างนี้แหละ เลเวล175นะครับ ว่าจะเจอน้องเอ้ย ว่าให้ ตัวนี้นะครับเขาจะชอบกิน kibble ของ T-Rex นะครับ ดูหน้าตาแม่งโคตรโหดอะ เลือด 9,600 นะครับ damage 250 ก่อนจับนะครับ โหน้ำหนักรับได้ 1,184 นะครับถือว่าเยอะมากๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราก็หิวสักครู่แล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวดูดิเพศอะไรก็ไม่ได้ดูโอเคได้เป็นตัวเมียนะครับ แต่มิงเอฟเฟกจะบวกที่82เลเวลนะครับถ้าไม่น้อยไปกว่านี้ก็คงจะได้เข้ามาที่เลเวล240กว่านะ โอเคเดี๋ยวเราก็หิวแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน ฉันคือไดโนเสาร์ของโนบิตะ ดูหน้าตามันจะแดกโนบิตะไหมน้อง <laughs> โอ้โหหน้าตามันโคตรน่ากลัวเลยไม่เห็นเหมือนในการ์ตูนเลยวะ อ่ะที่เกียจรอแล้วครับใส่แล้วจังหวะนี้ เปิดเข้าไปใส่ยาคูณ10ไปก่อนเลยครับโชว์ kibble ของ T-Rex นะครับ อ่ะปึ๊บ3ทีติดน้อง แต่เหมือนจะกินนานอยู่ว่ะ ไม่เป็นไรปล่อยมันรอได้ครับ โอเค3ทีติดงั้นเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนที่มันใกล้จะตื่นเลยดีกว่านะครับเอาละครับใกล้แล้ว อีกนิดนึงนะครับผม มา 1 2 3 1 2 3มันนอกมันนอก เร็วปึ๊บเข้าให้โอเคแหมโอ้โหปาดเปียวปาดเปียวน้องปาดเปียว ได้มาที่เลเวล247นะครับเลือด 11,040 นะ ไปใส่อานกันเลย ได้อานสีฟ้ามาด้วยมั่นใจมากนะครับว่าจะต้อง มีพลัง armor ที่น่ากลัวพูดอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> เนี่ยมาทดสอบนี่ดูการว่ายครับผมเด้งดิ่งเด้งดิ่งนะ เด้งดิ่งเด้งดิ่งนะ ไหนตัวไหนตอนนี้พี่ไม่ร้องหนแล้วมันจะต้องมีสัตว์เข้ามาแน่นอนนั่นไงจริงด้วย เอานะครับฉลาม2ตัวงำงำงำกัดรอกัดรออุ้ยทีเดียวตายน้อง โอ้โห2ทีตายน้องโอ้โหยังโหดนะยังโหดนะ เฮ้ยสุดยอดเลย มีใครอีกไหมมา หาจัดอัลฟาโมซาดีกว่าวะ แบบวอนเหลือเกินวอนเหลือเกิน วอนมากครับตอนนี้ ยังอยู่หรือเปล่าไอตัวที่เห็นเมื่อกี้นี้ลองกลับไปดูดูครับ โอ้นี่ไงน้องโอ้โหมาแล้วมันมาแล้วเชี่ยมันมาแล้วมาจริงว่ะเฮ้ยพูดเล่นกูไม่น่าหวังที่จะเจอจริงๆเฮ้ยเอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอเอาดิเอาดิเอาดิลองดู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 เลเวล165ด้วย ใช่ปะวะถ้าจำไม่ผิด เอาสิเอาดิเอาดิเอาดิมา เลือดเรายังไม่ยุบครับเพราะว่าพลัง armor เรา มีอาร์มสีฟ้าอยู่เราไม่กลัวครับผม ถึงเราจะเลเวลน้อยกว่าก็เถอะ เอาสิเอาสิ ถึงจะเป็นแค่เนสซี่แต่ก็เป็นลูกเจ๊จ๋าเว้ย เดี๋ยวก่อนนี้ก็น้องมันเลเวลอะไรไม่เห็นเลยวะ เลเวลอะไรวะ ขอยาวกว่าครับผมเราได้ช่วงยาวครับ มา ช่วงเรายาวกว่าเยอะช่วงเรายาวกว่าเยอะ มา ช่วงกูยาวกว่าเว้ยนี่หมัดหน้าหมัดหน้าหมัดหน้ากูดีกว่าเว้ย นี่ฉายารัศมีแข <laughs> ตั้งชื่อรัศมีแขเลยดีกว่าตรงนี้เมื่อคืนดูรัศมีแขต่อยโคตรมันเลยน้องมีใครได้ดูบ้าง เอาเลือดไม่เห็นเลยเหลือเท่าไหร่วะ เฮ้ยทำไมไม่เห็นเลือดมันเลยวะอุ้ยโดนช็อต เลือดผมลดไปนิดเดียวครับผม เฮ้ยมึงเลเวลอะไรเลือดเท่าไหร่ไม่เห็นเลยวะ อ่ะกัดไปเรื่อยๆครับผม โดนบ้างไม่โดนบ้างครับผม โดนลุมวะ โดนลุมวะ เอาดิเอาดิเอาดิอุ้ยอุ้ยตีวงกว้างเหลือเกินครับน้อง ไป กัดเข้าไปกัดเข้าไปอุ้ยปลาลงปลาไหลอะไรเนี่ย กัดเข้าไปกัดเข้าไป เลเวลอะไรวะ เฮ้ยทำไมไม่เห็นเลเวลมาเลยวะ ขอขึ้นไปดูเลเวลหน่อยน้อง มันไม่ตามขึ้นที่สูงแล้วไอโมซาน่ะ นี่เห็นป่ะมันไม่ตาม พวกเนี้ยมันอยู่ได้แต่น้ำลึกครับผม เพราะฉะนั้นเราจะดูเลเวลมันก่อน อ๋อมันใช้อาวุธไม่ได้เลยนะน้อง ใช้อาวุธหรือว่าอะไรไม่ได้บนหลังมาเลยนะ ใช้ขับได้อย่างเดียวนะครับ เอาหายไปแล้วว่ะอยู่นู่น ลุยกันต่อครับ ดูเลเวลไม่ได้นะน้องเหมือนกับอยู่บนหลังเขาเลเวลมันไม่ขึ้นหรือเปล่า กัดเข้าไปดิกัดเข้าไปดิ กัดเข้าไปเลเวลอะไรก็เอา กัดเข้าไปกัดเข้าไปโอ้โหกัดรัวๆครับผม กลัวที่ไหนครับผมกลัวที่ไหนครับผมแลกกันไปเลยครับผมแลกกันไปเลยครับผม ปลาลงปลาไหลก็มาช่วยกันเต็มเลยครับผม เอาสิเอาดิวะเอาดิวะ เฮ้ยมันจะโดนหนักเกินว่ะมันจะโดนหนักเกินว่ะ เฮ้ย เวลเด้งครับผมแต่โมซายังไม่ตายครับผม พี่อยากเห็นไอ้โมซามากเลยว่ะ เฮ้ย มึงเลเวลอะไรวะกูอยากเห็น ให้ดูหน่อยดิ ไหนเลเวลอะไรพี่เหลือมจะเลเวล45นะน้องนะ เลเวล45โอ้ยจิ๊บจิ๊บ มาเลยมาเลยกลัวที่ไหนกลัวที่ไหน กัดโดนมันบ้างไหมเนี่ย เรียบร้อยครับผมโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับ สุดยอดครับผมโอ้โหเนสซี่ผู้ชนะโมซาซอนะครับผม ว้าว นี่แหละครับพอเป็นลูกเจ๊จ่าแล้วต้องโหดทุกตัวนะฮะต้องโหดทุกตัว เป็นไงเป็นไงไข่มุกดำได้มาไหม อยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่ครับผมได้มาครับผม100นะ แต่มีเนื้อน่องให้กินเยอะเลย แจ่มว้าวมาก ไป ดูบนบกดิดูบนผิวน้ำที่ว่าหน้าตาเป็นยังไงครับผม รอเราเอาการแค่ไหน นี่ เห็นหลังไวๆลุกไปเข้าฝั่งกันก่อน นี่ดูการว่ายครับผมว่ายน้ำโคตรเร็วอะ stamina ก็เยอะนะครับเนี่ย ปึ๊บนี่มียืนบนหลังเขาได้ด้วย โอเคเดี๋ยวดูหน้าตาหน่อยดิ นี่นะครับผมหน้าตาสีเงินด้วยนะ สีเงินลายเขียวนะครับสวยงามเลยแหละ ลอง up damage ดูสิ โอ้ up ได้ครั้งละ 22% เลยนะครับใช้ได้ใช้ได้ ได้มา5เวลเลยแหละ damage รัวๆไปเลยน้อง ปื๊บเขาให้โอ้โห damage นะครับตอนนี้เป็น600กว่าเลยนะ เลือด 16,000 นะครับผมน้ำหนักรับได้ที่ 1,376 กิโลนะครับ ว้าวเลยนะตอนแรกพี่จับพี่ไม่ได้คาดหวังสูงนะครับ ไม่คิดว่าจะเก่งขนาดนี้นะโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมวันนี้พาไปหาปีกแมลงปอแล้วก็มาจับเจ้าเนสซี่นะครับไดโนเสาร์ของโนบิตะผู้น่ารักนะฮะ โอเคแล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับว้าว